เอารถผู้ใด
เอ้าคือไปตกลงพุ่น
เอ้า
เมาข้างวะเนาะอ๋อ
อ๋อ
ป๊าดเตอเฮ็ดได้ไรล่ะบัดนี้ได้ดึงขึ้นคนบ่ได้เป็นหยังบ่ถามอยู่ค่ะ
อุ้ยลงถึงล่ำดีเนาะ
บ่ได้มีไผเป็นหยังบ่
เป็นหยัง
บ่บ่ได้บ่ได้เคยเป็นหยังเนาะ
ยืนไปอยู่
มาจะใช่น่ะ
ออกมาแต่บ้านบ่
มาออกมาแต่บ้านพุ่นแหล้วของหมู่ไป ยืนแต่เช้าพุ่นแหล้วเฮาก็ทันได้ตื่นนอนเช้า
ได้บ่
รถตกซื้อว่ากุญแจเห็นเลย
เนาะเดี๋ยวเนาะ
เดี๋ยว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 
ผ้าว่าเมื่อย
มัน
ดีแต่ว่าบ่มีเป็นหยังเลย
หาหาบ่ไปไปส่งดีกว่าตัว
บัดนี้มีแต่ว่าโทรรถเพิ่นมาดึงขึ้นแหล้วเนาะ
เลิกในเชียวมันอยู่เป๊ะทางห้องน้อยๆได้เดี๋ยวนี้
เออเพิ่นทางอะเพิ่นก็สิดึงขึ้นแหล้ว
เออคนทางเอารถเนื้อรถฟอร์ดได้ดิ
อยู่ไปทางเลยแค่ทางเลยเนาะ
มันเป๊ะกับตัวทาง
อื
เออดีเนาะว่าบ่
เลย
ม
ได้บ่มีไผเป็นหยังเนาะ
รถน่ะมันพ้นทางอยู่
บ่ได้บ่ได้อันนั้นบ่ได้สวนทางกับไผบ่อันนี้น่ะ
บ่ได้หลีกเลยมาซื่อ
บ่ได้เล่นกับไผแล่นไปซิก็เจือลงไป
ชื่อนี่
โอ้บ่ได้ก็มันเป็นน้ำตีนมันนะเนาะ
คลองเลย เออเออ
รถมารถมาครับ
โอเคโอเคโอเค อันนี้สั่นวางแบบ
คักแท้เนาะ
ต้นแบบประเทศคากีเนาะ
เฮ็ดเป็นแบบไว้ให้เบิ่งเลยเนาะ
งามดี
ดึงอะไรดึงดึงได้อยู่เจ้า
ดึงได้บ่
โดย
โอ้
โอ้คักเนาะ
คือว่าเขาเขาเขาซื้อเมื่อไหร่เฮ็ดแบบนี้นะบ่ได้กันเนาะ
โดย
แบบ
เฮ้ยแม่ตัวนี้นะ
เออ เอาเลยเบิ่งเบิ่งเลยโอ้ย
ข้าม
อันนี้หมายถึง
คักก็ดีเนี่ย
เอาอยู่อันว่า
อืมเครื่องใช้น้ำเฮือนน้ำซานเนาะ
ครบวงจรเท่าไหร่กันเนาะ
โอ้ยคักแท้นี่
โอ้นี่แหละครับนี่
อ๋อคักแท้ว่าเซ็น
อ่า
เอ้ย
คิดนักเด้อ
อ่า
ตาล่างตา
บ่ได้ว่าจะว่าว่าคักแท้สิใช้แต่ราคาว่ะ โอ้แบบห้องบ่อันนี้ค่ะ อ๋อเฮ็ดแบบห้องไว้เลยเนาะคักแท้นี่ เออ
อาทีแล้วจะเอาห้องวะ เชื่อไหม
ภาพเนาะ
แบบเห็นแบบจินตนาการแบบบ่ต้องคิดหลายนะ
ว่าโชว์
อ่าเอาเฮ็ดห้องมาสี่เหลี่ยมแบบนี้แบบนี้เอาอันนี้มาวางไว้แบบนี้แบบนี้ <laughs> เออ
นะ การจัดแจจัดว่า
เอาโทรใส่รถเอารถผู้ใด
เอ้าคือไปตกลงพุ่น
เอ้า
เมาข้างวะเนาะ
อ๋
อ๋อ
ป๊าดเตอเฮ็ดได้ไรล่ะบัดนี้ได้ดึงขึ้นคนบ่
อ
อุ้ยลงถึงล่ำดีเนาะ
ได้เป็นหยังบ่ถามอยู่ค่ะ
โอ้ย
เออ
กำลังว่าสิออกไปข้างนอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถามมันเนาะ
ทางไปไหม้มันมานี่นี่นี่
ถามเบิ่งอยู่ค่ะเพิ่นบ่ได้มีไผเป็นหยังบ่
เนี่ยน่ะ นี่ได้น่ะ
จังว่านี่แหละลงพักโพดยังวะ
เออ
เฮาว่ามันสิชายชายยัด
ฮะ
มันสิสะบัดแล้วสิเหยียบเบรกแล้วสิลง
บ่ได้เป็นหยังบ่
อ๋อบ่ได้มีไผเป็นหยังบ่
บ่เป็นหยัง
บ่บ่ได้บ่ได้เคยเป็นหยังเนาะ
ยืนไปอยู่
มาจะใช่น่ะ
ออกมาแต่บ้านบ่
มาออกมาแต่บ้านพุ่นแหล้วของหมู่ไป
เด้อเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ยืนแต่เช้าพุ่นแหล้วเฮาก็ทันได้ตื่นนอนเช้า
ได้บ่
มานั่งเบิ่งอยู่
เออ
อื
ไผไผครับน่ะเจ้าบ่
ม
บ่
แมวมันยังมานั่งเบิ่งครับแน่แท้
มา มาแก้วบ่
มันอืม
แมวบ่
เฮาท่ายางวางสองสามมื้อนี่รถมันชายเฮาว่า
เออยันยางนั่นแหละเนาะ
มันทรายบ่
โอ้ยางทราย
บ่ได้ไปส่งคนมาจากแก้วมัน มารถไปส่งเลยกุญแจรถเฮียยังวะ
เสียรักนะบ่ได้กันเนาะ
โล
อื
กุญแจรถเฮียรถหาแต่เช้าพุ่นหกโมง
ม
อ๋อ
ผ่านกุญแจหาบ่พอ พอรถลงคลองเห็นเลยกุญแจน่ะ
ดีแต่ว่าบ่มีไผเป็นหยังเนาะ
โดย
รถตกซื้อว่ากุญแจเห็นเลย
เนาะเดี๋ยวเนาะ
เวียดสิ เดี๋ยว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 
ผ้าว่าเมื่อยหาหาบ่ไปไปชงดีกว่าตัว
มีแต่ว่าบ่มีพี่น้องเอ้ย
วันนี้มีแต่ว่าโทรรถเพิ่นมาดึงขึ้นแล้วเนาะ
เออเพิ่นทางอะเพิ่นก็สิดึงขึ้นแหล้ว
เอารถทางเอารถแล้วรถฟอร์ดได้ดิ
อยู่ไปทางเลยแค่ทางเลยเนาะ
อื
เออดีเท่าว่าบ่นะบ่มีไผเป็นหยังเนาะ
ม บ่ได้บ่ได้อันนั้นบ่ได้สวนทางกับไผบ่อันนี้นะ
บ่ได้หลีกแล่นมาซื่อๆ
บ่ได้แล่นกับไผแล่นไปสิก็เจือลงไปคลองเลย
โอ้มันก็มันเป็นน้ำตีนมันนะเนาะ
เด้อรถมาเด้อ
เออเออ
รถมารถมาครับ
โอเคโอเคโอเค
ไปพี่น้อง
อ๋อดีแต่บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง
เอ้าแต่ว่าดีแล้วเนาะที่ว่าคนบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย
ลงคักลงแน่ดีเนาะ
อ่ะเฮาก็พากันไปเพราะว่ารถเพิ่นกัน
ได้ เอาพี่น้องเอ้ย
มันเที่ยวได้เลนเดียวได้เพราะรถอันน่ะคันนั้นใหญ่น่ะจอดอยู่หั่นเนาะ
อะไรกับผักเนี่ย
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดี เอฟซีเบิดสุผู้สุคน
ทางโค้งที่ว่าสวนทางอิหยังกับไผนะ
เนาะ
อืม
ทีนี้บ่มีไผเป็นหยังมัน
มัน เป็นรถผู้ใดนะว่าซิ
เอารถ
รถเถาเนาะเอ้ยอ้ายแล้ว
รถอัน เอออ้ายแล้วกินนี่แล้ว
อันผู้เจ้าถามแล้วกี่ว่า
เออ
อ้ายแล้ว
แต่ว่าผู้ใดผู้ใดขับนะ
พอสาเวนน่ะเด้น้องน้องเรากูแก้วอันนี้
พอสเวน
เออสาเวน อะไรเนี่ย
อ่า
กูเราเราบอกกินรถมากินนี่
มันมันเป็นน้ำตีนรถนะเนาะ
ฮะ
เราเราบอกเขากินนี่เด้ผู้คือผู้นั่นคือกันนี่
ผู้อันสี
ระเบิดบ่
ผู้ใส่เสื้อดำมันบ่
อ๋อ ตัวแก้วเออตัวแก้วนะแก้วนะ
ผู้ใส่เสื้อดำอะไรบ่
กูที่เอารถมานะครับอะไร กูได้แล้วครับ
เออเอาบ่แม่นอันชีเวตบ่มันบ่ชีเวตบ่
อ๋อนั่นก็เบรกกับน้องแล้วคนนึงอีกอันนี้อ้ายอ้าย
อะไรคือกันแท้เนาะ
คือกันแต่ว่าอ้ายเนี่ย
ไอ้น้องเนี่ย
เอออ้ายเนี่ยอ้ายกับน้องเนี่ย
ไอ้น้องไอ้น้องคือกัน
เออ
เออหลายคนนะกับบ่าวลาตีเนี่ยจักอยู่บ่
โอ้ย
นั่นกับน้องอะไรกัน
น้อง
อันนี้เราเป็นอ้ายนี่
ดีเท่าว่าบ่มีคนเป็นหยังเนาะ
อืม
มันกำลังมุ่งหน้ามาแต่บ้านหมดเลยเนาะ
ลงคลองหักดีสูกเลยนะมันน่ะไม่สูก
เออมันเป็นโซกอยู่หั่นน่ะมัน
บ่มันเสียหลักแบบใดวะเนาะ
เนาะ
มันเป็นทางโค้งบ่เนาะมันมันอยู่หั่นมันมันโค้งอยู่ได้อยู่หั่นน่ะ
บ่บ่โค้งอ่ะ
โอ้ ทางโค้งเนี่ยถ้าว่าเฮา ถ้ามันคือว่าได้ละว่ามันเป็นน้ำตีนรถมันอยากทรายแล้วอะ
เหียนที่รถมาใหม่แต่โอ้ใส่กับมันนั่นคือว่า
เนาะ ตีนรถทราย โอ้
อ๋อ
โศกก็โศกแห้งอยู่ได้อยู่หั่น
เลิกเลย
ถ้าว่าตีนมันจากชายแต่มันมันบ่ได้อะ
อ่า
ใช่มันบ่ได้เอาไปนะ บีมันแตกบ่
อืม
เอามันมันมันเจือกแล้วมันเสียหลักแล้วไดคันคัน
เจียเสียหลัก
แม่น
เออ
แล้วเขาหัวเลย
แม่น เออมันลงโศกที่มันโศกเลิกเติบแล้วอยู่หั่นน่ะมันบ่ได้แม่นว่าลงแถวริมคลองเนี่ยนี่
มันเสียหลัก เออ
ยังว่ายังดีแต่ว่าคนบ่เป็นหยังเนาะ เนาะผาดเคาะผาดเข็นไป
โอ้เห็นแล้วก็อึ้งเลยว่าจังว่าคนสิถามเมื่อกี้นี้
อืม เอออึ้งไปเลยกินนี่แบบแบบแบบสะดุดเลยนะ
อ๋อเห็นคนบ้าน
บ้านเขาเอง
เอาเอาเองอะนะไปเอาตัว
อ่าอ่าอ่าคนบ้านเฮาเอง
มาเอาเองเขาแบบพอถึงเขารู้จักกันนะก็จะมาเนี่ย
อ่าก็เลยแบบอึ้งเลยนะกินนี่แบบตกใจเลย
อ่า
แต่ถามเพิ่นว่าเออบ่มีไผเป็นหยังก็เออดีไปเนาะพี่น้องเอ้ยก็ได้เพิ่นเอารถโพดได้มาดึงรถขึ้นเนาะเพิ่นโทษรถโพดมาดึงขึ้นพี่น้องเอ้ย
มาทางบ้านนะบ่ได้เนาะ
มาแต่บ้านออกมาแต่เฮือนเหรอ
แม่นแม่นมาแต่บ้านมาแต่บ้านเอา
แล้วที่นี่ได้นี่เนาะ
ที่นี่แล้ว
แม่นลงกี่นี่แล้วเลยค่ะ
เกี่ยวว่าโอ้ลง
เห็นคนอันคนหุ่มหลายๆดอกเอ้า บ่แสนว่าเพิ่นเอาท่อลงหันบ่
โถ่ไหนเนาะ
เพิ่นว่าบ่ว่าอยู่หันเป็นโศกเลยบ่ว่าผู้บ้านเพิ่นเอาท่อลงหันไปจักเพิ่นว่า มาเบิ่งก็บ่แม่น
เมื่อกี้ว่าเพิ่นเฮ็ดไปทางมันดำในรถสีคันสีดำมันน่ะบ่ได้นะ
อืม แล้วแล่นมาดูว่าเอ้ารถของพี่น้องรถตกคลอง
ที่คิดว่าแบบมีผู้กรณีกรณีอันอัน แหกโค้งกับไผเนาะ
เนี่ยว่าชวนเชียนกันเนาะ
เออชวนทางกันก็ดีคนทันทีอะนะ
ก็ค่อยละคิดว่าดีกันกับรถอันว่ารถพอร์ต <laughs> เห็นรถพอร์ตจุดเด้อ
บ่ขอยกี้เข้าใจพี่ว่าเพิ่นมาถมท่อถมแท้ใช่หรอบ่มันเป็นทางน้ำเลยแท้ล่ะ
เออ มันเป็นทางน้ำเนาะอันเนาะ
มาเบิ่งก็ข้างหน้าคลองกับกองย่ออยู่ไว้ โอ้ยเนาะ
เอาพี่น้องเอ้ยเอาสบายดีเด้อว่าอุ่นเผยเนาะ
โอ้ยสบายด
โอ้ยสบายดีซูเปอร์
ี
เออสบายดีพี่น้องเอ้ย
เฮา ตื่นมา <laughs> ออกมาก็ตกใจเลยเนาะ
มาเช้ากับ เนาะ
เออ
เห็นแนวตกใจเลย จักบ่จักความสิถามเลยกี้เนี่ยฮะ มันอึ้งไปหั้นนะหนึ่งมากก็เป็นคนที่เฮารู้จักเนาะมันก็เลยแบบว่าอันนั้น
แต่ว่าอยู่คือรถคันนั้นแท้น่ะ
อืม
บาบุญนะบาบุญสายวัดแล้วก็แล้วก็ขับอยู่คันนี้ขับได้อยู่ไหน
ทำอยู่
อ
เดี๋ยวเราไปหันไปืนี่อยู่เป็นพี่น้องกันแล้ว
ม อ๋อ
บาบุญสายวัดแล้วก็ขับอยู่เรื่อยอยู่
โอ้ย เพอเพิ่นเป็นพี่น้องกันเด้เนาะ ทางเฮาก็พากันออกมาว่าสิไปซื้อกะโหลพี่น้องเอ้ยเนาะซื้อกะโหลมาไว้กับซื้อปูนเนาะ ซื้อกะโหลกับปูนพี่น้องเอ้ย
ปูน
อ่า มาเอามาเมียนอ่าติดอันอยู่ห้าน้อยเฮาเนี่ยเนาะ ยังบ่ทันได้แล้วพี่น้องเอ้ย ตอนแรกว่าสิแล้ว ก่อนสงกรานต์เฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็บ่ง่ายคือกัน <laughs> เออ
โอ้เจ้าเขาเจ้าเขาเนาะ
ไป
คือสิบ่แล้วก่อนสงกรานต์ เพราะว่าจักหน่อยบัดจ้อมาจ้อมาว่าทางสร้างเพิ่นก็อยากไปอั่นเฮ็ดบุญนั่นบ้านอื่นจ้ะ
อืม
เอ้ามีแต่ว่าพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยไปพบพ้อกันอยู่ฮ้านกะโลพุ่นแหละเนาะบัดเนาะโดย ตัดภาพมา อีกบาดนี้ฮอดฮ้านกะโลเด้อเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ รถก็เที่ยวบุญบั่นบุญบั่นอยู่พี่น้องเอ้ย ห้านอุทุมพรเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นของนำเข้าจากฝั่งไทยเป็นสินค้านำเข้าจากฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย ป้าตึกใหญ่เพิ่นเนาะ บ่เคยเข้าจักเทื่อ อ๋อคักอีหลีเนาะ โดยสบายดี ให้ก็ห่างเนาะสบายดีเด้อ ว้าวบ่ได้เคยเข้าเทื่อได้พี่น้องเลยเนาะ ว้า โดยปูปูแบบนี้แหละข้างในแบบนี้
ได้ได้ไหลมาแล้วเนาะ
โดยโดยไล่ๆแล้ว
ไล่ไล่ไล่
โดยโดย
สี่คูณสี่
แม่นแม่นสร้างสร้างได้ไหลมามาว่าจะแพนแล้วเนาะ
โดยได้
พันเศร้าเจ็ดนี่แหละ
โดย
แต่ว่าหากไล่นะหากเคยเอาดินไว้แล้วว่ามามาเอาเบิ่งนี้นะ
โดยโดย
เพื่อเปลี่ยนใจ
ว่าเบิ่งลายอีกอะ
เรื่องเรื่องมังกรเจ้าเรื่อง
เออ
แต่ว่าลายอันนั้น
เปลี่ยนใจ
แบบนี้ได้สบายแสนที่ว่ามันแผ่นน้อยหั้นนะ
ตั้งแต่ตั้งแต่เพิ่นตั้งห้างใหม่
โดย โดยมีมีเครื่องเฮือนเครื่องอะ
เข้ามา แล้วเข้ามาจะได้เลย
ดอกไฟดอกหยังบ้านประตูเข้าเบิดแล้วบ่เจ้า
ยังยังบ่ได้เข้าไปเบิ่งเลย
โอ้มีแต่สิปูปูก่อนบ่เรื่องอะไร
อ๋อเอาประตูนะใส่ประตูเล็กเอาอ๋อและสร้างมาแล้วโดย
อ๋อ
แล้วเข้ามาเป็นเรื่อยพี่น้องตั้งแต่ ตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดแล้วเนาะ
ยังบ่เคยเข้ามาเทื่อเนาะ
ก่อนน่ะเข้ามาเรื่อยอยู่ตะกี้อะ
เรียกเขามีส่วนหลายมีแต่เขาห้านตัวนั่นเนาะห้านตัวเก่านั่น
ไปเรื่อยเบิ่งกะโหลกันปะ
มีเครื่องร้ายแล้วเจ้า
เอามาเบิ่งกะโหลพี่น้องเอ้ย
โดย เบิ่งลายกะโลก่อนเนาะ
คักเนาะ
มีสีขาวล้วนเลยอยู่เนาะ
อืมแต่ขาวล้วนโพดเนาะ
ขาวล้วนเลย
ว้าพอมาเห็นแล้วก็งามเนาะมันลดจักสิเลือกตัวไหลบาท
มันหลายลายเลย
มันหลายลายโพด
เออหลายเนาะ จะได้มันงามเนาะ
แม่น มาจ้าเลือก
แต่ว่าลายเรียกไว้แล้วลายน่ะ
เลือกไปแล้วบ่
เรียกไว้แล้วแต่ว่าบ่
เออเทื่อบางเทื่อลายพ่อลายใหม่ก็เปลี่ยนใจก็มีเด้เนาะ อืม
เออเดี๋ยว
อืม
ลายลายจะเลือกมันเป็นลายแบบนี้บ่
เพราะมันอยู่ฝั่ง
ลากกะโหลขึ้นสาวดำบ่
ไหน
เด้
เออลายนี่เหรอ
อ่า นี่ก็งามนี่เนาะ
โอ้ของน้ำ เป็นขอบขางมันเจ้าอ๋อขอบขางขอบขางที่กันเปื้อนกันเนี่ยขอบขางเจ้า
อันนี้สั้นวางแบบมัน
พักแท้เนาะ
เพิ่นแบบประเทศคากีเนาะ
เฮ็ดเป็นแบบไว้ให้เบิ่งเลยเนาะ
งามดีดิ
ดึงอะไรดึงดึงได้อยู่เจ้า
ได้บ่
โดย
โอ
โอ
ดึงมันได้
้
้คักเนาะ
คือว่าเขาเขาเขาซื้อเมื่อไหร่เฮ็ดแบบนี้นะว่าได้กันเนาะ
โดย
เป็นแบบนี้เลย
เออ
โดยถือว่าขนาดคำนี้แต่
โอ้กันได้อีก
มีแต่อันนี้ไอ้โดย
กันได้อีก
มีแบบ
เออ
ออกแบบให้เบิ่งแล้วเนาะ
อะไรนี้เนาะ ว่าอะไรมี ข้างจะเป็นไม้
อันนี้ดูลาย
โอ้ตัวนั้นน่ะคักเลยเนาะ เอาไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง
โอ้ดูแห้งนะตัวนี้นะ
<laughs> เออ เอาไปเบิ่งไปเบิ่งเลยโอ้ย
ครับ
อันนี้หมายถึงอัน
คักก็ดีนี่
เราอยู่อันว่ามัน
มันแบบดูลายดีนะตัวนี้
อยู่คอนโดป่ะ
มันดู
เรื่องญี่ปุ่นเรื่องญี่ปุ่นหลายแล้วผมก็
เออบ่กล้าแล้ว
ใส่รอบแบบเก่า
ในตึกในห้างเพิ่นแหล้ว โอ้
คาไปดีเนาะ
ไปเอาไปเลือกกันไล่ก็รู้ว่าบุญเนาะ
อัน
อ่า
อันนั้นได้แต่พออันตูนมาไล่ของมันเลยนี่
ฮะ
เดี๋ยวเอาต่างหากมันบ่
ไล่ขอบไหนบ่บ่เอาเยอะเอาเยอะกันเริ่มมาแต่งบนนี้
เอาเดียวกัน
อืม
นี่ได้เดี๋ยวเลือกกันได้
ใช้แบบใดจะเลือก
ทำมานั่นก็มีตัวนี้ครับเออมันมีซับลายซับหน่อยเนาะ เออมันสิบ่ขาวปานใด
อ่าเพิ่มขึ้นอีกเนาะ
<laughs> เพิ่มบ่
แม่แม่เพิ่มจากละเพิ่มจากอันที่ว่าไล่
เออ
เลือก
เออลายมัน
อ่างามเลยนี่
นี่ก็ ขาวไปเนาะขาว
แม่ เนาะ เจ้าต้อง สองจิตสองใจเจ้าเป็นสองคนเลย <laughs> เจ้าสิถือใจผู้หนึงมันยังยังผู้หนึงอีกเหรอ
เอาเอาตามใจเจ้าก็ได้
เออ อ่า
ตามใจเจ้า
หมอก็บอกมันก็ยังบ่ชุดอยู่ได้ฮะ
แต่ว่ายังละยังหมักลายลายในใจอยู่
อ่า อ่า
มันสองคนมันก็สองใจได้นะ
มันต้องเลือกแล้วมันก็มันต้องนำกันนั่นแหละเนาะ
หมักลายในใจอยู่
แต่ว่าแต่เอาเรื่องก็ได้นะ ได้นี่ก็งามอยู่ได้นี่
อ่า
แต่ผู้ทางในมันอาจจะนั่นกว่า
ข้างในเนี่ย
นี่นะผมไม่ได้ว่าเอาแต่เอาแต่กะโหลเลยเอาแต่เอาแต่กะโหลก่อนนะแต่ว่าเป็นเป็นปูนเป็นอย่างมันยังยังยังพันเอา
โดยโดยอันนี้คือกะโหลกะโหลลายเก่าลายนี่เลยเนาะเจ้า
อ่า
โดยโดย
ไล่ไล่จะถือว่าข่อยเบิ่งที่เห็นบ่เห็นบ่
แม่นนะได้ตัวนั้นนะ ได้หินอ่อน
ในนอน
แม่ลูกของคุณ แล้วลายเก่าแล้วมัน
ว่าว่าเอาเอาแต่กะโหลกับมัน
โดย
อ่าอย่างแนว
ยาแนวเนาะ
อ่าต้องตัดออกไป
โดยโดย เอาตื่นคนจับแกเจ้า
เนาะ
อันนี้โดยตัวเก่าหรือเจ้าก็ เอาเศร้าคือกัน
ตามคือเขา
โดยโดยแต่กระโลกกับยายแนวเนาะเดี๋ยวไป
เลยเลย
ร้อย
เพราะว่ามันเรื่องไว้แล้วนะว่าจะเคยเขาเบิ่งแล้ว
อ๋ออันนี้ อันนี้มันยังใส่นี่วะ
อ่า
อ๋อคาโล
ที่แฟก
อ๋อซิกแพค
ที่แฟกเออที่แฟกเออ
ซิกแพคโอ้
มุงหลังคา
เจ๊ว่าเบิ่งในซิกแพคอยู่ ไป และไอ้ลายนี่สวยงาม ลายที่ลาย
อ่างามเหมือนกัน
อ๋ออันนี้ก็ได้ ถ้าได้ก็คือคือ
โลราคาก็ต่างเนาะ
สองพันกี่
อ่า
ตัวนั้นก็สดใส
ตัวเรื่องอะไรมันคือกันราคารถ
ตัวนี้แสนเท่าไรตัวนี้แสน
สามพัน
เอาใส่
สองห้า
ด้วย
ขอบใจเนาะพี่อ้ายพี่น้องเอ้ยขอบใจลุง สรุปแล้วเอากะโหลลายบาเซนเลือกพี่น้องเอ้ย <laughs> ว้าใหญ่อลังการนี่ดีเนาะบ่ได้เคยเข้ามาทางในจักเทื่อ
แทนที่ว่าจะเป็น
ซิกแพคบ่
แพกเลย
ซิกแพคข่อยก็คิดใจซิกแพคคนพุ่นแหละก็บ่ได้คิดใจว่าเป็นแนวมุงหลังคาแล้วก็
ครบของที่รถเนาะ
มันเป็นแบบนี้เนาะข้อยกำลังเห็นข้อยกำลังแนมเห็นเห็นเห็นแต่เพิ่นมุ้งเห็นแบบนี้โหด
เออ มัน มันเป็นดินน่ะนี่เนาะ
อันนี้ไม่ได้คักเลยนี่
โอ้ตัวนี้งามแท้เนาะ
นี่คัดมันเลยเด้อ
เงาเลยเนาะ
อ๋อใช้ดราคาเพิ่นบ่แสนอยู่ในนี่บ่ บ่มีเนาะบ่มีราคาคือสิหนักเติบอยู่
มันมีราคา อ่าตัวนี้ก็มีราคา
โอ้นี่ก็เบิ่งแน่ คักอีหลี
แบบนี้อ่ะ
อ๋อมันมันจะเก็ตมันจะกี่พ่อเพื่อนหลัง
เนาะ
คนมีเงินอีกแล้วได้
โอ้เด้อ
คอนโดคอนโดคุณใช้แพ็คแน่
แม่นแม่น
อันนี้ยังว่าถ้าว่าไล่มันมันตามเกต
เพื่อนหลังใหญ่ๆนะต้องใส่ หลังคาตัวนี้เนาะมันจะงาม
มีแต่บอกตัวนี้แฟนหนึ่งคนนี้
อืม
อ๋อสองแสน
เฮ้ย เอาใส่ทัน
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นว่ามักสไตล์ว่าแซน <laughs> ย่องแล้วเลยแล้วโดนบ่อยากตัดว่าผมบาดนี่ เอฟ ซี ว่ามัก <laughs>
อะไรเนาะ ได้แล้วเจ้า
จ่ายเงินแล้วบาทนี่เนาะ
อยู่เจ้าเด้
เงินอยู่ลำข่อยบ่
น้อย
โอเค พี่น้องเอ้ย หลังจากจ่ายเงินจ่ายคำแล้วเนาะเพิ่น อ่าขนเครื่องขึ้นรถพี่น้องมาหาเลาะเบิ่งสินค้าก่อนมีอย่างน้ำแน่เนาะได้เข้ามาเลย อ้ากอกน้ำคักแท้
น้ำบ่ เด้เข้าไปเบิ่งข้างในก็มีเลยข้างในแห่งหลายแบบ
โอ้แบบมันน่ะเนาะอืม
มีหลายแบบ หลายแบบหลายขนาดอยู่เลยนะ
คักคักคัก
รอเบิ่ง
เลาะเบิ่งพี่น้องเอ้ย
<laughs> ถ้าเผื่อมีตัวใดสนใจก็จังมาเอาเนาะ
เลาะเบิ่งก่อน เอ่อจังเอาเนาะ เออโถส้วม
เลฟซาวเวอร์
อืม
ทุกอย่างเลย
แบบดูลายดิเนาะ <laughs> ดูลายแห้งดิ
อันนั้นจะเป็น แบรนด์ของเบนเลยแบบ
อ๋อ โอ้ตัวนี้
อันนี้จะเป็นสุพรรณสองสิ้นเลย
อืม ห้องน้ำ ครบเครื่องเลยเนาะเครื่องใช้เครื่องหยังเกี่ยวกับ
ครบเครื่องเรื่องบ้าน
อันแนวใส่เฮือนนะเนาะเฮ็ดเอ่อเครื่อง
ครบเครื่องเรื่องบ้านโดย
แต่ก่อนน่ะแต่ก่อนถามว่าแต่ก่อนน่ะบ่ได้เป็นอันนี้เนาะ
เฮือน เออนี่เพิ่นเฮ็ดใหม่เฮ็ดคักอีหลีเนาะ
เป็น เฮ็ดใหม่
<laughs>
<laughs> พ่วงดีกว่าเนาะ
โดย
ดวง
ถามว่าทางไหนพี่ ของห้างเลย
นี่ก็คือ นี่ก็มีนะ
อืม โอ้ยทั้งพุ่นก็มี
หลายแบบเลยเนาะ
หลายหลายแบบอีหลีเนาะมาเห็นแบบซี้จนลายตา
ของแกมบ้าของเบนซ์ เล็กกรอกน้ำ
เวียน
แบบนี้บ่อัน
เล็กกรอกน้ำ
บ่ว่าซั่นแบบนี้บ่แบบเก่าของเราที่ว่ามันเพไป
ตัวนี้เป็นแบรนด์ของเบนซ์เลย
ไปแล้วพี่น้อง <laughs> เบิ่งใหม่ไปเลย
เป็นเลทสามเป็นสี่
อ๋อนี่แบบอยู่ในห้องน้ำตัวเนาะ
โดย เป็น กรอกอ่างล้างหน้า
อืม อันนี้แบบแบบล้างจานเนาะเนาะแม่นบ่
โดยเนี่ยเป็นกรอกซิ่งเลย ตัวนี้เป็นเลทสามเป็นสี่มันจะบุขึ้นเมียวขึ้นสนิมเลย
อื ม
เป็น
อ๋อ
สองแสน
เลทเกรดเอเลย
สองแสนสามสิบแปดพันบ่
โดย
อืมผมก็ ผมก็เป็นราคา
ราคาเพิ่นก็ติดไว้เทิงหั้นเนาะ
แต่ละอย่างราคาบ่คือกันเนาะ
โดยตัวใหญ่ตัวน้อยไง
<laughs> เออตามขนาดเนาะ
โดย
โดย
ขนาดตามใจตามเกรดมัน
เอ้ยเอามีตัวมามีตัวใดสนใจอยู่บ่
อยากได้หัวงอๆนะ <laughs>
<laughs>
ซื้อไปใส่ซิ่งเลย
แบบ แบบคือของอันแบบคือเก่าเราได้สามันสิเข้ากันบ่สมมุติว่าซื้อ
ฮะ
เจ้าจื่อได้อยู่บ่
จังหวะขอยย้านมันโตฐานมันมันบ่แน่นขอยย้านมันหันแทบบ่ได้
เออ
มันตัดเลยเด้ตัดออกแล้วมันใส่ยางเลย
เอาไปตัดได้ติ อ๋อ ไปซะบ่เอาใส่ก็อย่าซะ
ไปรอเบิ่งก่อนเด้อ
โดยโดย
เออเลาะเบิ่ง เลาะ เลาะเบิ่งแนวงามๆก่อนติ <laughs> มีแต่แนวงามๆเนาะพี่น้องเอ้ยเข้ามาหม้องมันล่ะ บ่ทางนี้มันยังก็หลอกไฟบ่นี่ค่ะ อืม อ๋อกว้างอีดี
ย่าง เบิดมือคุณรู้จักกัน ไปทั่วเลย
บ่ได้ไปไสดอกติมาย่างกันนี่แล้วบ่อ๋อ กว้างใหญ่ดีบ่ได้เข้ามาอีกเทื่อแล้วข้อยก็ได้
ไว้ไว้
แม่นตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดใหม่ยังบ่ได้เข้ามาเทื่อเลย
ชวนชวนไว้อยู่เนาะ
จน
แม่น
ไฟเลยเนาะ ตัวนี้นั่นแบบนี้
อืม ตู้ใส่เสื้อผ้าอ๋อเป็นอ่างน้ำ
ล่างตัวล่างอะไร
อืมเครื่องใช้น้ำเฮือนน้ำซานเนาะ
ครบวงจรเท่าอะไรกันเนาะ
โอ้ยคักแท้นี่
โอ้นี่แหละครับนี่
อ๋อคักแท้ว่าเซ็น
อ่า
เอ้ย
คิดนักเนี่ย
ราคา
ราคาล้านปลาย
บ่เลยว่าจะว่าว่าคักแท้สิเฮ็ดแต่ราคาว่ะ
เออสิบ
อืมอันนี้ก็งามอยู่เลยเนาะ
สองล้าน
เออล้านปลายเนาะ
ปลาย
ล้านปลาย
แต่ว่ามันเป็นแบบมันเป็นแบบเพิ่นตั้ง เฉพาะเพิ่นตั้งโซ่ถ้าเอาเยอะเดี๋ยวเพิ่นบ่ได้เอาเด้เอาได้
เอ้าบ่มันบ่แม่นแบบนี้บ่ซะ
บ่มันมันเพิ่นต้องมันต้องไว้ได้ประกอบใหม่ซี่นะ
อ๋อ
อ่าหรือว่าเขาสิเอาไปซี่ได้ก็ได้
อืม แต่ว่าเราเมื่อประกอบเอาเนาะ อืมคักๆๆๆอันนี้เป็นตู้เนาะตัวนี้เป็นตู้เสื้อผ้า
ถ้าใช้วานพับเพิ่นได้ก่อน
เออ
บานพับเพิ่นยี่ห้อดีเนาะ
คุณมาเข้า
แบบ
นี่ก็ได้สอง
ราคา
สองล้าน
โอ้ตัวสามล้านปลายพุ่นเนาะ
ตัวนี้ ตัวนี้สองล้านปลายตู้ใหญ่เลยตัวนี้
สองล้านตัวโอ้ใหญ่คักตัวนี้
อ๋องามอีหลี
คักๆตัวนี้
แม่น
ตัวนี้คักอีหลีว่าซั่นกว้างพร้อมเนาะ
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ด
อือ
ผ่านนำรถเลยเนาะ
โดย
ให้ นี่แหละของสินค้ามันมัน เวลาสินค้าคุณภาพนะเข้ามาขายนี่บ่บ่แม่นสิว่านั่นเด้
โดย มา เพราะว่ามันเป็นของนำเข้าเนาะ
แต่ว่าตัวฮักกัน
อ้าบ่แซนเบิ่งแหน่ โอ้ย
ตู้
หรูหราอีหลีเนาะ แค่มาเห็นก็
ตู้ ตู้นั่นเอง
งามดีแล้ว
ตู้นั่นก็มีแหละ
ไม่ใช่เพื่อนว่าเรื่องนี้เลย
อืม
จบจบเนาะ
อ๋อแต่มันมันแม่นหยังแม่นหยังอะเนาะ
ของเนาะ
โอ้แบบห้องบ่นี่ค่ะ อ๋อเฮ็ดแบบห้องไว้เลยเนาะ คักแท้นี่ เออ
อาทีจะเอาห้องวะ ถ้าเนาะ
แบบเห็นแบบจินตนาการแบบบ่ต้องคิดหลายนะ
ว่าสู้
เออเอาเฮ็ดห้องมาสี่เหลี่ยมแบบนี้แบบนี้เอาอันนี้มาวางไว้แบบนี้แบบนี้ <laughs> เออ
นะ การจัดแจงจัดวางคน แต่งไว้ให้เลยเนาะ
โดย โอ้ งามงามคัก คักคักออกแบบไปเลย อืมผ้ามงผ้าม่านมีเบิดเนาะโดยสบายดี
สบายดี
อ้าเด้อเออเออมีเบิดเลยเนาะ
มีบ่ หืม
ได้รถนะ
โดยมาแล้วศูนย์สองหกสี่
โดยแม่นแล้ว เอ้ย
รอรอมันก่อนรอมันก่อน
เดาะเบิ่งลูก
เราเบิ่งเครื่องก่อน
มีบ่
โดยมันยังเอาเครื่องขึ้นอยู่เนาะ
อ่าเอาเครื่องงาม
รอเบิ่งเครื่องงาม
ในห้องก็พื้นที่มันกว้างแล้วเนาะประมาณสี่เมตร
แม่นเตียง
แม่น
ปลาย
เตียงนี่มีแต่
ห้าเมตร
สี่ประมาณสี่
สามล้านเก้า
สี่เมตรปลายนะ
สี่คูณสี่แม่น
อันบ่อนี่ก็ล้านแปด
โอ
อืม้
ถ้าพาราแท้ก็หาล้านสี่
อ้าคักแท้ลองนั่งอยู่เหรอว่าซิ
ตัวนี้ผสมตัวแท้พาราแท้
ก่อน
ตีดตีด
บ่มี บ่มีผสมนะคะ
ที่กลางนะฮะ
เนาะ
อืมว่าเท่ได้บ่
นี่นี่นี่พาราแท้ ตัวนี้ หาล้าน
เนาะคือสิชื่อแท้เนาะ
อ๋อลองมึงลองจะมันนี่เหรอ
เบิ่งไว้เบิ่งไว้ก็ได้
เบิกไว้แล้วเนาะ
ก่อนเนาะ
แม่
<laughs>
เบิ่งไว้
เออตัวนี้นิ่มคักเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นเฉพาะเฉพาะเพิ่นคันเตียงนี่แม่นสี่ล้าน
เอาเบิ่งไว้แหละมันจังสิมีกำลังใจหาเงินมาซื้อเด้เนาะ
นี่นี่นี่
เดี๋ยว
นี่และ
<laughs> เออ
จับตัวนี้ นี่
ตั้งแต่ผู้เห็นก็อ๋อติ
โอ้เห็นไว้แล้วโอ้แบบเป้าหมายไว้
อยู่นี่ก็มีบ่ผู้ลางคนบ่ทันได้เห็นเนาะ
เจ็ดล้านบ่
แม่นเครื่องขับกลางก็มีขับกลางแขนเฮือน
อืม
ขับผู้ห่มเครื่องนอนครบ
ห้าล้านบ่ ห้าล้านปลาย
มีคัปเปอร์มีเสื้อสปริงมีหยัง
หมอนเมินเนาะมีเบิดพี่น้องเอ้ย
นี่ซอยตัวนี้สี่สี่ล้านบ่ตัวนี้สี่
เครื่องใช้น้ำเฮือนน้ำซาน
นี่ราคาเด้อ่า
ล้านปลาย
แม่นตอนนี้ราคาเริ่มต้นมีแสน
สี่ล้านตัวนี้
มันมันมีแต่พอนี่บ่มีมีโต๊ะก็แม่นบ่นี่
อ๋อ
อันนี้ต่างหาก
เออ
โอ้
อ่าฮะ
ขายเป็นส่วนเป็นส่วนเนาะ
มีแต่เสื้อเนาะ
โอ้เป็นชุดที่เนาะ
อืม
อ๋ออันนั้นน่ะต่างหาก
ซื้อเด้อ ซื้อเด้อโปรโมตเด้อ
<laughs>
เพิ่นจะมีส่วนลดถ้าเราซื้อหลายเรามีอันสะสมคะแนน
เออ โดยโดยโดย
เป็นลูกค้าประจำเพิ่นจ้ะ
โดยว้าวม่านเมินก็มีเนาะมีเบิดเลย
แม่นมากใส่เรือนใส่ห้อง
อืมคักคักคัก
มีครบ ไม้แบบใด
อยากได้หยังน่ะแม่นบ้ายเข้ามาน่ะแม่นมีเบิดนะเนาะ
ครบเลยในเรือนหลังเดียวครบจบในเรือนหลังเดียว
สีเซอ โอ้พี่น้องเอ้ย
ยังมาพูดก่อนได้จะสิมาเอาดิ
อ่า
เครื่องมือช่าง
อันนี้เป็นเครื่องมือโซนเครื่องมือสร้างตัวนี้
ราคาตามไปแต่ราคาเงิน
อืม
ถูกมีไฟแล้วได้
เนาะ
อืม
จะจ่ายเงินบาทก็ได้
มีราคาติดให้หมดเลยเนาะ
แม่
ใช่ เครื่องเจาะเนาะ ครบเป็นยังไง
บ่ฮู้จักนำตัวนี้
สีกะ สี
จักใช้แบบใด
จะเป็นสีที่เราผสมให้เป็นสีเสร็จล่างเลย
อ๋อแบบว่าเมื่อได้ใช้งานได้เลยนะ
นี่เครื่องปั่นไฟบ่ เห็นบ่
เบิ่งไปแบบนั้นได้เพิ่นน่ะเนาะ บ่จักนำมืดตึ๊บ
นั่นแหละหลายพันไฟแหละ
เห็นบ่
เป็นหลายพันไผบ่
ตู้ยังจะบ่ค่อยจักอยู่บ่เจ้า
หึ
ตู้ยังเถอะ
อันนี้ก็เพิ่นเพิ่นซอยไม้เด้
อันนี้โต๊ะซอย
อ
อืมตัวช่วยไหม้บ่นี่
ืม
เลย
ต้องใช้จักรตรวจสอบถ่ายแล้วมีเครื่องเนี่ย
อื
ใช่
ม
เนาะ
อ้าคักๆๆกว้างใหญ่อีหลีเนาะ
ไปเราออกได้เฮาบัด
เอาห้องว่า
อ๋อเราออกว่าบัดนี้เห็นยิ่งเห็นบัด
เออ
บ่ได้ซื้อบัดแฮ่งนั่นแน่เนาะเห็นไปบัดเออบ่
เตือนไว้กันแล้วเพื่ออุ่นเนาะเป็นยังอุ่นกับผม
โอ้เครื่องโซนเครื่องน้ำอุ่นอยู่พู้น
แม่นเครื่องน้ำอุ่นแล้วก็ท่อ
อื ม
เป็นเรื่องนั้นเลย
ภายใน
คัก
โดยโดย
มันจะมีสาม สามโซน
อื
ห้าง
ม
ทั้งคนสี่โซนของโซนโซนชุดเลยมีครบ
โดย
คันอยากได้ประเภทไม้ในทางนั้น
อ๋อ
คันทางกระเบื้องทาง ปูนหรือทางทางนี้
โดยโดย
กระเบื้อง
เป็นพวกประเภทไม้ก็อยู่คนละโซนเนาะเครื่องใช้เรือนใช้หยังก็อยู่อีกโซนหนึ่งสามโซน อืม เครื่องใช้ไฟฟ้า
แม่นมีหม้อแดงหม้อหุง้ข้าว
โอ ค
เครื่อังปั่น
กๆเนาะ
เครื่องครบเลย
โดย
แอร์พัดลมตู้เย็น
โดย
ตู้ซักผ้า
อ๋อ มายังอะนะห้องน้ำเอ่อประตูห้องน้ำบ่
บ่แม่นบ่แม่นประตูเรือนเจ้า
ฮะ โอ้ ประตูเรือน บ่แม่นประตูห้องน้ำนะบ่บุญเพิ่น
สำเร็จรูปแล้วเพิ่นว่ากันน้ำกันปลวกใส่
งามไปที่เนาะ
อ๋อ
ภายนอกได้มันบ่หดโตเวลาฝนตก
โอ้
มีแดดออกมันบ่หดเลย
โอ้หนาเนาะ
แม่นโอ้เพิ่นเฮ็ดอบแห้ง
งามเนาะ
แม่
โอ้คักอีหลีอันนี้เนาะ
หักได้มันมันจะพร้อมวงกบมีวงกบ
อืม
มันบ่หดบ่อยู่ มันบ่คือไม้บ้านเราใส่แล้วมันหดมันอยู่
อืมแม่นๆไม้เราใส่มันหด
ไปไปออกวะ
ปวก
ยิ่งเบิ่งไปหลายแฮ่งสะออนบ่
มีหมดทุกอย่างเลยน่ะ
แม่นบ่แล้วก็ อยากได้หยังน่ะแม่นแวะเข้ามาน่ะแม่นมีเลยนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมครบเบิดเลย ผู้ใดสนใจก็แวะเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะร้าน อุทุมพรพี่น้องเอ้ยเซโนเฮาเนาะ
อ่าเครื่องกำลังขึ้นได้
โดยโดยขอบใจหลายๆเด้อ
ไว้
โดยบ่ได้เอาหยังตืม <laughs> รอเบิ่งก่อนมีโอกาสหน้าสิมาตืมอีก <laughs>
มาไปย้อนมาสิได้นี่ก็ได้
ฮะ
ราคา
ราคา ไฟได้ติ อ่าราคาไฟ อ๋อ มายืนนั่นน่ะห้อยไว้อยู่เทิงหัวสิคือเห็นแผ่นดินไหว <laughs> ไฟเผาออกเลย <laughs> เลยเอาซะพี่น้องคลิปนี้จะได้ร่ำลาไปได้เลยเนาะพบพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะพากันกลับก่อนบาดนี้เนาะ เอ่อทางบ่แสนเพิ่นก็สิพาไปเบียกนะพี่น้องเอ้ยเนาะโดย สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าดุงบ่สุผู้สุคน ไปเด้อเด้อซุมเจ้าเด้อ <laughs> โดย
อยู่พี่คือสีขาวน่ะเนาะ
เออ
ก็ถึงแหละ